นะคะ
แล้วอย่าลืมโน้ตคุณพี่
ครับ อย่าลืมโน้ต
เออ
โน้ตชื่อว่า
Pavel Pavel
เอ้ย
เออ
อย่าลืมนะฮะอย่าลืมนะ
ชอบมากที่อยากจะตะโกนชื่อตัวเองทั้งไลฟ์
ชื่อเขาแบบชื่อเขามีอะไรแบบไปเรื่อยเลยนะอุ้ยแล้วซีซั่นนี้บอกเลยว่าผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ
อย่าลืมนะฮะ ไปเรื่อย ครับผม ตอนนี้ก็ถือว่า
การที่ on air ไปเรียบร้อยเออ เออ
กระแสโอเคแล้วก็ดีเลยเพราะว่าแฟนๆเนี่ยเขาก็รอกันมานานมากแล้วก็
ก็เออ อ่า
ตอนนี้กำลังเข้มข้นมีความแบบว่ามาหมีกำลังตบตีผมอยู่
ครับ อ่าแล้วที่เล่าไป
เอออันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงแต่ว่า
อันนี้เรื่องจริง
เออ
EP หลังจากนี้เรื่องราวมันจะเริ่มแบบคลี่คลาย
ครับ
อ่า
เอ้ ยอุ้ยเขา spoil แล้วนะ
มันจะเริ่มรู้ว่าทำไมคนนี้คนนี้มาทำ
ถึงต้องอย่างนี้เออ
แล้วทำไมเหตุผลของผมตอนนี้
ครับ
ผัวทิ้งแล้วก็เราก็จะตามงอแล้วแต่
<laughs>
spoil ได้ว่าผมจะตามไปทำสปาเกตตี้กับเขาแค่นั้นแหละ
โอ้
รอดูเลย
ยโอ้โหเป็นสปาเกตตี้ที่หวานมากแน่นอน
หวานมาก
เออ นี่ไงนี่ไง
แล้วก็ร้อนมากร้อนแรง
ครับ ร้อนเหรอเออ
ร้อนแรง
อะไรดับร้อนได้บ้าง
เออ
ก็ต้องมีการนี้อยู่เลย
นั่น
เฮ้ย
เห็นไหมล่ะ
เอา
เออ
feel แบบป๊าป๊า
เออ
feel แบบ
อ่าอ่า
ป๊าป๊าแป๊บนึงนะร้อนอ่ะ
เออเออเออ
อย่างเงี้ย
ได้อีกซีนหนึ่งนั้น
ได้เซนเออแล้วล่ะ
เพราะฉะนั้นการนี้เข้าได้ซีซั่น 3เลย
เห็นไหมล่ะ ขายเงิน
สุดๆ
แต่ไม่มีแล้วนะซีซั่น3ไปเรื่องอื่นก็ได้
อ๋ออ๋อเพราะว่าเห็น spoil ไว้ว่าจะมีซีซั่นอีกซีเอ้ยจะมีซีรีส์ใหม่
อีกเรื่องหนึ่ง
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 อันนั้นเป็นสารวัตร
เอาเป็นสารวัตรหุ้ยเราเปลี่ยนลุคป่ะนี่
อุ้ยออกแดดเยอะแน่เลยเห็นไหมล่ะ
เปลี่ยนลุคเลยเราก็ต้องแบบว่าคุม
เออ
energy ตัวเองหน่อยไม่ได้ล้นแบบนี้
เอาหรอต้องแบบ
เงียบๆหน่อยสุขุมหน่อยสืบสวนสอบสวน
ขรึมขรึมกว่าเดิมโอ้แสดงว่าต้องเผชิญแดดเผชิญอะไรเยอะแน่นอน
เออ
แน่นอนครับเพราะฉะนั้นการนี้ครับถ้ารักพาเวลก็ไปกับพาเวลครับ
นี่ไงและ อ่ะ อ๋อ
ก็ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
อันนี้ไม่รู้ใครขายใครนะ
เออ
ไม่รู้
เออ
อันนี้เราสับสนไปหมดแล้วนะคะเออแต่ว่าเป็นสารวัตรแบบบูบูเลยอย่างนี้ใช่ไหม
บูแล้วก็มีผีด้วย
อ่าอุ้ย
อุ้ย น่าสนใจ
คือเรื่องราวมันเกิดขึ้นกับว่า
ครับ
ใครเป็นคนทำแต่ผมไม่เชื่อเรื่องผีแต่
เออ อ่า อ่า
มีน้องชาลีที่แปลงร่างเป็นน้องทูบเนี่ยเขามาช่วยผมไขคดี
เออ เอาเหรออุ้ย
นั่นไงล่ะ น่าสนใจจริง
คลาสสิกคลาสสิก
คลาสสิกเลย
เออน่าสนใจสุดๆแสดงว่าคราวนี้เราต้องเตรียมตัวอะไรเยอะกว่าเดิมไหมสำหรับซีรีส์ตัวใหม่ของเรา
ผมได้ไปลองเวิร์กช็อปมาแล้ว 2-3 รอบ
อ่าอืมอืมอืม
รู้สึกว่าชีวิตเริ่มปั่นป่วนแล้ว
อ้าว
เพราะว่ามันยากขึ้นมันยากขึ้นกว่าเดิมมาก
มาทำไมเล่าให้ฟัง
เออ
เอาจริงเหรอ
บทบาทมันค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็เป็น
อ่า
อาชีพที่ผมแบบไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนว่าเขาทำงานกันยังไงพูดยังไง
อ่า อ่า อ่าอ่า
ท่าทางเขาจะออกมาเป็นไงและจิตวิทยาเวลาสอบสวนคนอย่างเงี้ย
ครับ อืม อ๋อ
มัน จริง